ไข่เจียว ข้าวสวยร้อนๆโอ้เลย น้ำเดือดตักได้ซ้ำนี้ เพิ่งจะมีเวลากินข้าว บ่จ้ะโอ้ยไปก่อนโลดเออกินข้าวก่อน เพิ่งสิมีเวลากินข้าวนะคะตอนนี้ประมาณ เอ่อจักโมงบุล่ะ อืมกะเพราจ้ากะเพรา ข้าวไข่ดาว อืม
ฮะ บ่ ยังบ่หลาย เพราะว่าเขาสั่งติดติดกันมากเลยเฮ็ดเอา
ไข่เจียว
ใส่ถุง
อืม แย่ครับ อืมเผ็ด อืมกะเพราอร่อย มื้อนี้จะกินน้ำไม่ได้ ใบกะเพราคือฉุนมาก เมื่อเช้าเห็นกินไข่ไปสองฟอง ไม่มีเวลาค่ะ อืมไข่เจียวอร่อย
แดดกระดอกไป
แม่เงินเพื่อน
แดดกระดอกไปจากแม่นะ
<laughs>
จะไปไหน ว่าจะไปอันมาซื้อข่าวอ่ะ เขาบอกว่าให้ซื้อ
อ๋อ
สองศพก็เลยเงินเพิ่นหาร้อย
เขา
ข้าวเหนียวมาหาซื้อข้าวเหนียวไปกิน
โอ้ซื้อไหน
มาหาซื้อแถวบ้านนี่ล่ะแต่ว่าเขาก็มาหอดเพิ่นให้กินซื้อแต่เขาก็เอิ้นเพิ่นแต่ว่าจะว่าสิซื้อเป็นแผง
โอ้ได้แล้วบ่ โอ้ ไปบอกเพื่อนนำ
เขาให้ห้าร้อย
โอ้
เพิ่นให้พี่กินซื้อแต่ว่า บ่กล้าเอาซื้อ
อืม
ว่าจะมาหารอซื้อจะแขนมาแขนนะ
ที่ต้อง
เดี๋ยวก็กินโดนอยู่ตัว กินเป็นปี
อืมเผ็ด เผ็ดนัว หอมใบกะเพรา ผัดเองอร่อยเอง อิ่มแล้ว ตอนแรกว่าไม่ได้ทอดไข่เจียวนะครับทอดให้ลูกค้าก็เลยทอดของตัวเองด้วย อืมเผ็ด ใบกะเพราก็ แบบ ฉูดฉาดดี อืม อืม อันนี้ก็เก็บไว้กินอีก อร่อย หมึกหมึกหมึก ยาย่ารับจบ อันนี้เป็นคิวของ แม่ค้าค่ะเพราะว่าปิดร้านแล้ว เผ็ด
กินไม่เยอะ
ตักไปเลย นี่ เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
ฮะ
เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
ข้าวกระเป๋า
โอ้เออ
ขนม